หวั่นไส้เหรอ เขาหวั่นไส้เธอมากเลยอะ
นี่ก็บอกจัดเลยวันนี้ได้ยินไหม
จัดอะไรล่ะ ไม่ได้มามอนอนานนะ คือมอนอมีวัสันด้วยอะน่าสนใจมากเลย น่าสนใจจริงๆ น่าสนใจมาก ว้าว นะ ไหนบอกว่าไม่หิวไง
ว่าแค่
ปวดฟัน
ดูคนเพิ่งไปทำฟันมานะ แต่อยากจะได้ทุกอย่างเลยนะ
เธอเขาอยากกินหมูทอดอ่ะเขาอยากกินหมูทอดแบบกรอบๆอ่ะแบบ หมูทงคัตสึแบบว่ากรอบๆกรอบ กรอบ กรอบ แต่ว่าวันนี้เราต้องไปทำฟันเพราะฉะนั้นเราไปกินก่อนแล้วกันนะไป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 
ไปไป อืมจะกินอะไร
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดูเมนูก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันมีอะไรมั่งอ่ะ ที่น่ากิน
มันมีเนื้อมีหมูสามชั้นมีนักเก็ตกุ้ง เดี๋ยวสั่งก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราดูเมนูอีกทีนึง
อืม
ว้าว น่ากินอ่ะ
น่ากินอยู่นะ เนี่ยเธอสั่งอะไรมามั่ง
อ่า ชื่ออะไรก็ไม่รู้จะไม่ได้
อันนี้คืออะไร
อะไรสักอย่าง ข้าวหน้าไข่แล้วกันนะ โอ้ถามหาความจำเรื่องชื่อ
อันนี้ของเขาแกง่กะหรี่ทงคัตสึ
นี อืม
อืม
น่ากินอ่ะ
สรุปเมนูของเธอคืออะไร
ข้าวหน้าไข่
เป็นไง
รสชาติมันคุ้นๆแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
แต่อร่อยนะ อร่อย
แล้วลองอันนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอกินอีกคำนะ
ติดใจเหรอ
ดีใจขออีกคำหนึ่งนะ อืม ล้างคอก่อน อืม หอมปลา อุ๊ยอันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ
อืมก่อนขึ้นบุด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 
โอ้โห ตายแล้วเดี๋ยวเอาคำน้อยๆก่อนละกัน หอม อืม
เป็นไง
รสชาติกลมกล่อม
กลมกล่อม แต่เขาลองชิมมั่ง ทำไมเขามีช้อน3 คัน
กินไปเถอะ
เอาเป็นไป ก็ชิมกะหรี่ก็ไอ้แกงกะหรี่ก็
พูดให้มันดีๆนะ เป็นไงรสชาติคุ้นๆไหม
อืม อืม
แต่ไม่เหมือนแกงกะหรี่ที่เขาทำเนาะ
เผ็ด อืม
โอ้โห คำโตๆ เป็นยังไงคะ
อืม อร่อยเหรอ อืม อร่อย
อืม
หอมน้ำซุปหน่อย โอ้น้ำซุปหอมปลามากเลยอ่ะ
ใช่ใช่น้ำซุปหอมปลา
อืม
ลองกินของเขาไหม
เราชิมของเขาของเธอมั่ง โหมันยังเดือดปุดๆอยู่เลย
โห ควัน
โหดูควัน
อืมโอ้โหดูดิ โอ้โห อันนี้ควันจริงๆนะเนี่ย
โอ้โหเปล่าอะยังร้อน
โอ้ยหลับแล้วอย่างเงี้ย เป่างี้หลับแล้ว
เฮ้ยหอมอ่ะ
อืมมันหอม
ข้าว มันหอมอ่ะ
มันรสชาติกลมกล่อม
เธอดูดูดู เนี่ยเห็นไหม มันเป็นน้ำซุป
ใช่น้ำซุปกับข้าวไง
กับข้าวหอมมากเลย
รสชาติกลมกล่อม
อืม กลมกล่อมอร่อย ไป เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน เนาะ
กินแล้วนะไม่รอแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
มาดูจักรเย็บผ้า อยากดูจักรเย็บผ้าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
รู้จัก
ไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วย
นี่ก็บอกจัดเลยวันนี้ได้ยินไหม
จัดอะไรล่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
อะไรจะจัดอะไรเมื่อกี้
เธอจะจัดให้เขาใช่ป่ะเป็นของขวัญวันเกิด
จัดอะไร
น้อย
จัดอะไร
จัด จักรเย็บผ้า
ขอแม่
เทิร์นอันใหม่
เดี๋ยวดูจากเย็บผ้ามาแล้วเป็นไง
น่าสนใจมากเลยน่าสนใจจริงๆน่าสนใจมาก
น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะ
อยากได้มากๆมากถึงมากที่สุดเลย แต่ฝีมือเรายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องขนาดนั้นไง
ลองเย็บตัวที่บ้านให้มันเซียนก่อน
แต่ที่บ้านก็คือเย็บไปซ่อมไปเย็บไปซ่อมไปแล้วนะเย็บแล้วก็ไขน็อตแงะออกเย็บไขน็อตแงะออก
นั่นแหละจะได้คล่อง
ไม่เป็นไร เราก็ทำใจรับสภาพเนื่องจากเราก็ไม่ได้เก่งไงถ้าเกิดเก่งอ่ะเรายังมีข้ออ้างว่าแม่หนูเย็บได้แล้วนะอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่มีข้ออ้าง ซื้อไม่ได้ เจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ทำฟันแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำฟันกันตอนประมาณบ่าย 3แต่เรานั่งรอเล่นอีกแป๊บ ลีลาอยู่ลีลาก่อน <laughs> ไม่อยากเข้าไปแล้วอ่ะเบื่อแล้วอ่ะเบื่อการทำฟันแล้วอ่ะตอนนี้ ยิ้มโชว์
สีอะไรดูสิ
สีม่วงโอ้ยใกล้เกิน
จะดูฟัน
แค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันสีอะไร
อืม
ดูแต่เจ็บอยู่นะเนี่ยเพราะว่า
แต่
หมอเขาดึงแบบเนี่ยมาเลยเห็นนะข้างล่างอ่ะข้างล่างกับข้างบนใส่ไม่เหมือนกันข้างล่าง
อืม ข้างล่างจะใส่เยอะ
ข้างล่างก็จะใส่ยาวเลยตืดอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม
แต่ข้างบนใส่เป็นช่องตืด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 
แล้วจะกินอะไรได้ไหมที่เนี้ย
จริงๆก็ อยากกินอะไรที่เป็นต้มๆนะ ดีนะที่อารมณ์อยากกินต้มๆ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเถอะปะเราไปเดินตลาดกันเถอะแต่ว่าน่าจะยังไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่หรอกแต่ก็อยากเดินแล้วอะ
จะกินอะไร
มาถึงแล้ว ตะการตามากเลยไม่ได้มาเดินนานตลาดมอนอ
แต่มาด้านหลังทำฟันเนี่ยเหรอ
เออนี่อันนี้น่ากินเหรอเธอ
มึงมีแต่ที่สองเห็นปะ ขนมปังน่ากิน
แปะไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดินโคเลงโคเลงหน้าคว่ำหมด รู้สึกเหมือนอยู่จตุจักรขนาดย่อม
จตุจักร เออ
เขาทำหลังคาทำอะไรให้อย่างดีเลย ดีมาก
ไม่ร้อนอบอ้าวเลยนะ
เออ
ไม่ได้มา
เสื้อผ้าตะการตาเกินไปเพราะวะ
ใช่ซื้อผ้าอากาศตามาก
เฮ้ยมันไม่ดีนะ <laughs> เออมันไม่ดีนะสำหรับเราเนี่ยมันไม่ดีนะ
เหมาะกับ เหมาะกับโทนมหาลัย
อ่ะ เราถึงแล้ว
โซนของกิน
ใช่โซนของกินค่อนข้างจะตะการตาแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดทุกร้านนะ แต่ของกินก็น่าเยอะอยู่
อืม ไม่รู้จะกินอะไรเลยอะ
หุย
แล้วเธอก็กินได้แต่ของอ่อน
ข้าวผัดก็น่ากิน
ขนม ขนมน่ากินเลย
ไม่ได้มามอนอนานนะคือมอนอมีวัสันด้วยอ่ะเกินไปเปล่า ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นก็ตื่นเต้นมากเลยตอนเนี้ยเฟิร์สกำลังซื้อของอยู่
อืม
แล้วเข้ามา ไม่ค่อยจะอยากซื้อเครื่องสำอางแล้วว่าอยากซื้อของเย็บจักรมากกว่า
กินอะไร
กินหมี่ขยุ่ม
เจะกินได้ใช่ไหม
ขยุ่ม กินได้ เดี๋ยว ดูก่อนนะ ลืมว่ามันสั่งยังไง
ดูหน้าเมนูดู
ข้าวพัน
ข้าวพันผักหรือมีขยุ่มลูกข้าวพันผักก็ด้วยนะ
อ๋ออันนี้เป็นข้าวพันผัก อันนี้มีถั่วลิสงไหมคะไม่ได้ใส่โอเคของหนูเอาเหมือนกันมีขยุ่มหนึ่งค่ะ
เผ็ดไหม
เอาปกติ
ก็เอามี
อ้าวไหนบอกไม่กิน
ไม่ต้องการ
จะกินไม่ได้เหรอ
ใช่
ไม่ได้เหรอ
น้ำเถอะมาเดี๋ยวเขาจะสั่งเธอเอาอะไร
เอามีหยกขยุ่ม
เอามีหยก
เผ็ดไหมคะ
เอาไม่เผ็ด ร้อน
เออร้อนอ่ะไม่ได้เอาพัดลมลงมาด้วย
อืมชาร์จมาอย่างเดียวไม่เอาลงมานะ
เออ ไอโซนเนี้ยมันเป็นโซนไม่มีหลังคาไงแล้วโซนข้างในจะมีโซนหลังคาหน่อย
อืมแต่มันก็เป็นร่มแล้วมันไม่สมควรไม่ต้องมีหลังคาให้ตรงเนี้ยมองอะไร
หวั่นไส้วะ เขาหวั่นไส้เธอมากเลยอ่ะจริง
เอามา มือเขาจะได้ว่าง
โอ้ ไม่เล่นด้วยเรา เฮ้ยกินอะไรกินซูชิไหม
อืมซูชิไหม อยากกินไข่ม้วน เอาไข่ม้วน เอาไข่ม้วน10 ชิ้น
เวอร์แล้วจะทำอะไรอ่ะพอดีพอดีมั่ง ชีวิตเนี้ย
อ๋อกินชอบกินไข่ม้วนอ่ะ เอา8 ชิ้นก็ได้อ่ะ <laughs> ทำหน้าอย่างนั้นนะ
เขาเบื่อเธอ
เบื่ออะไรเขาก็บอกว่าชอบกินไข่ม้วน เอาเยอะจริงนะเฮ้ย4 ชิ้นก็พอแล้ว
แหม
นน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 ี่ปลาหมึกปลาหมึก หวานหวาน
อุ้ยอันนั้นก็น่ากินว่ะ
เอานี้ดีกว่า อันนี้เยอะดิ
ชิ้นละ10 บาท
นู่นอ่ะอันนู้นอ่ะอันนู้นอ่ะอันนู้นอันนู้นเอาอันนู้นอ่ะ
อะไร
อันนั้นเคลือบน้ำตาลเออนั่นแหละ
อันนี้เหรอ
เออสวย อันนู้นอันไอซิ่งอ่ะไอซิ่งสีเหลืองนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ อืม
ทาร์ต
ทาร์ตก็น่ากินอยู่นะ
เอาทาร์ต
ทาร์ตหนึ่งอันเหรอ
เอาอันนี้ดีกว่าไอ้กลมๆ
ไม่จะเอาอันนี้
เออ
อ๋อของนู้นเหมือนกัน เหมือนกันปะ
เหมือน เหมือน เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกัน อันนี้
ฮ่าได้แล้วมามั่งวันนี้
ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เลย ได้แค่นี้เอง เนี่ย
นี
<laughs> ได้แค่นี้
่ แน่ใจ
จริง <laughs>
อย่าพูดคำว่าแค่
ไหนบอกว่าไม่หิวไง ฮะ เธอบอกเขาว่าไม่หิวไง
ไม่หิวซื้อไปเผื่อหิว
โอ้โหดูดิ
นิดๆหน่อยๆเอง ไม่หนักหรอกเนาะถือไป
คัด <laughs> จะได้ช่วยกันถือ
ขายต่อเนื่อง
ไม่นอนยัง
ต่อเนื่อง
ที่ เดี๋ยวไปเจอกันหน้านู้นทาง
ต่อเนื่องไปเลย
มา โอ๊ย ทำไมมันทุลักทุเลจังวะ
อืม
ทำไมมันทุลักทุเลจัง นี่ ลูกผู้ชายตัวจริง แหมทำเป็นอวด ถือแค่นี้
อืมอวด
เดินไปแล้วก็เดินกลับ
อ๋อ
นี่หมี่ขยุ่มของเราที่ไม่ได้กินมานานนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อนว่า มันจะเป็นเหมือนเดิมบ่ วู้ฮู้ ปวดฟัน เคี้ยวผักไปอ่ะ
เป็นไงรสชาติ
มันอ่อนไปนิดนึง
เขารู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเดิมเหมือนเขาใส่น้ำไอ้ที่ทำมาค่อนข้างน้อยเลย ตอนที่ว่าเขาใส่อะนะ
รู้สึกมันอ่อนไปนิดนึง
แต่รสชาติเหมือนเดิมไหม
ไม่เท่าไหร่อ่ะเขาว่าแต่ก่อนอร่อยกว่าเยอะเลย อือหือ ซูชิ เป็นอะไรที่น่ากินมากเลย นี่คำละ10 บาทเธอ
ไข่ม้วนเขาล่ะ อ๋อไข่ม้วนเขาอยู่นี่
เดี๋ยว
ลืมไปว่าได้มาสองกล่อง
อันนี้
อุ้ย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 
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู เป็นขวัญตา คือเราอยากกินแซลมอนเว้ย ข้าวเขาแน่นมากอะ
เขากลัวเราไม่อิ่มไง
ดูดิข้าวแบบเขาปั้นแน่น
อืม ว้า เป็นไง
ซอสเขาออกหวานแต่ก็โอเค
อืม
ได้อยู่
ส่วนใหญ่เขารู้สึกว่าแซลมอน10 บาทอะเหมือนเป็นแฟรนไชส์เดียวกันอะไม่ว่ากินที่ไหน
เหมือนกันหมด
รสชาติเหมือนกันเด๊ะ
อืม
ไม่รู้มันเกิดจากอะไร
ใช่ เดี๋ยวลองกินอันนี้
ดูคนเพิ่งไปทำฟันมานะ แต่ยัดก็ได้ทุกอย่างเลยนะ
อืม อืม อืมอืม
เป็นไงเอ้ยโหโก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  เป็นไง
ได้
นี่ลองชิมอันนี้เขาซื้อมา
เหมือนซูชิทั่วไป
อร่อยไหม30 บาท
ก็คือให้กินไม่หยุดปากเลย
ใช่
ด้วยความที่กลิ่นมันหอมอ่ะเบียร์เดินไปซื้อ
ใช่กินหอมถึงก็ต้องเดินไปซื้ออ่ะ
เบียร์บอกขอตังค์หน่อยจะไปซื้อ
เขาตังไปไม่พอด้วย
อืม ลองกิน เค็มไปหน่อยไหม งั้นต้องกินกับข้าววะ
ไม่ มัน เขาทำไว้นาน
อืม
ไม่ได้มันไม่ได้ทำสด
นี่ กินกับอันนี้ที่มันจืด
เออน่าจะเข้ากันได้อะอันนี้เออ มันน่าจะกินอ่ะไว้กินกับข้าว
อืม อืม
เป็นไง อร่อย
กินไปกินมาก็เพลินเลยนะ
ไปเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนดีกว่า
หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ กับภารกิจในวันนี้ โอ้ ก็สนุกอยู่ สนุกตรงที่ว่าอะไรอะได้ทำฟันได้กินของอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยเนาะ วันนี้ดีหน่อยได้กินของอร่อย เพราะว่าข้าวแกงกะหรี่ที่เราไปกินก็อร่อย เออ ก็ถูกใจ ของที่เราไปซื้อกินที่ตลาดนัดก็อร่อย เออ ก็โอเคนะ ถือว่าเป็นวันที่โชคดี
อืม
<laughs> เพราะบางทีอ่ะเราไปอ่ะเลือกร้านทีไรแม่งไม่ค่อยอร่อยอ่ะบางทีอ่ะใช่ไหม
อ่า
เออ ก็วันนี้เป็น vlog ที่ง่ายๆนะทุกคนถ่ายแบบสั้นๆเอาไว้ให้ดูนะคะเผื่อใครที่เหงาๆก็เข้ามาดูเราได้นะ ใครที่อยู่พิษณุโลกก็ถ้าเห็นเราก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ มุกกับเบียร์ <laughs> อย่าลืมนะทุกคน แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย บอกว่าดีเนี่ยโคตรเย็นอ้าวไปเลย
ป่าไปเร็ว
ไม่มีช้อนกินข้าวเนี่ย โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เจอแล้วอาร์ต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  ขี้โกง